He was like, oh, he was like
ให้รอบที่สองแล้วพี่น้อง
29 or 28.
Red
And he was like, well, I'll just be here
onion, red onion, red onion
And he was like, what do you like to do? Because he was like, oh, I want
จักเขาเอิ้นจั่งใดดอก
But he was like, what do you like to do? And
เขาอ่านตามภาษาไทยก็
I just usually work out.
Onion, onion, <laughs> onion
And then he was like,
เนาะ เอาตามความถนัดของเขาที่เว้าได้ล่ะ ภาษาอังกฤษ
I like to bring my little boy here sometimes.
มันต้องมี action นำน่ะ มันจังเข้าใจ
Fucking weird.
คือว่า
I'm 18 fucking years old. You have a baby.
Red onion
You're about to be 30.
ว่า
Get away. Leave me alone. Why are you doing that fucking school trying to fucking
เอาโซหยังกัน เจ้าโซหยังกัน เบิ่งซุมนี่เบิ่งซุมนี่โซกัน เบิ่งซุมนี่โซกัน ทำงานทำงานทำงาน มันเว้าเล่นเฮ็ดงาน
Where's little Bobby?
หั่นมะเขือเทศหั่นตั้งแต่มื้อเช้ายังบ่เบิดเทื่อเสร็จแล้ว Finish, you finish?
I finished.
ว้าว สวยมาก สวยมากมาก
I think this is like four tubs.
Yeah. I know. อันนี้เฮ็ดแต่เช้าคือกัน แต่ว่าเฮ็ดหลายอย่างแล้ว นี่ทำหลายอย่างแล้ว โอ้ยก็เตรียมพร้อมเบิดนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดนำเด็กน้อย เด็กน้อยเขาแพงสาวจันไหมเขารักสาวจัน
If you use tomato, just fill up the bucket after, you know?
Yeah. Yeah.
But I put one over. I'm gonna put the cheese
อือหือ
and then fill up with one.
ละโอ้ยแสบตา
First,
Burn my eyes. เบิดกระสอบคุยนี่แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองกระสอบแล้วเนี่ย เด็กน้อยมันบ่เฮ็ดพี่น้อง มันไหมันฮ้อง
I think I'm gonna start watching anime.
จะมาเธอทำได้ไหมวะไม่ได้แล้ว คือแบบว่าเฮาน่ะ ถ้าหั่นหอมน่ะพอน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว มันก็สิบ่ไหลอีก มันก็สิบ่แสบอีก แต่ว่าเด็กน้อยน่ะ มันทนบ่ได้ไง
First started watching it, I was like, this is kind of weird.
เออ มันทนบ่ได้ไง มันก็เลย โอ้ไม่ไหวจะมาทำหน่อย ถ้าให้ฮ้องแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วล่ะ
Why Japan? Like, what's going on?
Like, for instance, what?
แต่เฮานี่แต่คนเฮ็ดแม่นบ่เขาจ้างเฮามันบ่ล่ะ แต่เขานี่บ่ทนทนไม่ได้ก็ไม่ทำเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้น่ะ มันไห้มันฮ้องแบบมันไห้อยู่นั่นแหละ อันเดียวน่ะ
These parasite things that like are infecting humans, and then like if they
เออก็เลยแบบ มันก็เลยให้เฮามาเฮ็ด
then they look like a human, but then their brain can like they can like split up
ก็เลยให้เฮามาเฮ็ดเลยพี่น้อง
bladed like monster things that are just like
เฮาก็อยากให้นำคือกันล่ะ
like Why are you telling us
Yeah, like who the hell
แต่ก็ดี
Yeah, I'm like
เฮาเฮ็ดช้าเฮ็ดเร็วเขาก็บ่มาเว้าเฮาเด้ เพราะว่าเขาเองเฮ็ดเร็วบ่ได้ไง
So like I don't know, there's like magic, but then like half human people, and then like it's fucking weird, but it's good.
Half human people.
It's all weird, but it's good. You get used to it at a certain point.
กำลังเบิ่งว่ามันสิใส่กระป๋องใด ได้
You're just kind of like, ah, okay.
You the keep right here in here.
No, I used to watch it though.
Make more maybe.
ฮะ
Make more maybe.
Make more mean?
You think I make more?
No, just put in the bucket.
Put it
Yeah.
Not enough room.
<laughs> No room.
Yeah.
<laughs> บอกให้ไว้ในกะละมังบ่ต้องมาใส่กระป๋องมันบ่มีกระป๋องใส่ก็ใส่จนพูนบัดนี้พอไปเอาไว้มันก็เหี่ยสะเหี่ยใส่พี่น้องบ่เชื่อ <laughs> บ่เชื่อกันโอ้ยบ่เมื่อยนำเด็กน้อย <laughs> อีหลีอืมอืม I have to write it down. Onion. I need a paper.
Paper.
This one. Two paper. Two, two. One. Two side. Thank you. I do it. <laughs>
You too? Oh yeah,
เอ้ย พีเล็ก
Sandy, are you emo right now? Yeah. Huh?
And you have S or no?
My back hurts.
No S ฮะ
Hi, Sally.
We have S or no? Just onion.
Just onion.
โอเคไม่ต้องมี S เนาะ <laughs> ทำมันก่อนละเก็บนี่แหละเรียนบ่ได้พี่น้องบ่ฮู้จักเรียนอืมบ่ฮู้จักเรียนก็เลยแบบอืมแกะใส่ไว้ติดบ่ได้เขียนไว้ ใส่กระป๋องไว้ มันมีแนวใส่เตรียมพร้อมไว้ทุกอย่าง ไปเบิ่งสาวจันเก็บของ ไปเบิ่งสาวจันเก็บของ หิ้วนี่ไปก่อน หิ้วหอมไป <laughs> ไว้ตรงไหน โอ้ย เอาไว้ของไหน ใส่วัน โอ้ยเนาะพี่เนาะ มีหม่องไว้แหม มันมีหม่องไว้ ไว้หม่องนี้ละ มีหม่องไว้ เอ้า มันเอาไว้ข้างอ้าว อุ้ย นี่ ต้องเอาไว้พรุ่งนี้ ที่ของมัน ที่ของมันก็ตรงนี้ ใส่ไป คือบ่ลง มือเดียวอ้า ความซะแล้วเนาะ ความซะแล้วนะหมอ มีถุงเดียวนี่ล่ะ เอาอันนี้ไปใส่กระป๋องก่อน โอ้ย เฮ้ย เย็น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  เขาเอิ้นว่า ผักขม ผักขมฝรั่ง พี่น้องจ๋าผักขมฝรั่ง ว้าย โทษเด้อ ผักขมฝรั่งพี่น้อง แกะให้เบิ่งเด้อผักขมฝรั่ง Spinach spinach ว่า ภาษาเม็กซิกันเขาว่า spinach ผักขมฝรั่ง กินดิบได้ กินดิบได้เลย แซ่บ ใส่กระป๋องไว้พี่น้องมันจัง ถ้าไว้ใส่ถุงเนี่ยมันสิเละเพราะว่า น้ำมันไอน้ำมันนะแต่ว่าใส่กระป๋องมันบ่เละเด้มันหนา บอกให้ manager ซื้อได้นี่แต่งั้นเบิ่นเจอกับบ่ฮู้เรื่องเนี่ย เขาแต่ว่า แต่นี่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีมีแต่ไม่ดีเขาส่งมาไม่ดีสั่นว้ายโทษคุณโทษที่เจ้าของบ่ฮู้จักเก็บ อาทิตย์หนึ่งน่ะผักน่ะมันก็เบิดแล้วล่ะ เบิดอายุไขของมันเลยแหละอาทิตย์หนึ่งนะ แต่ว่าอย่าให้มันเป็นมื้ออื่นจังซี่นะ มันมื้อสองมื้อก็ เละเบิดละ <laughs> อีตนสาด คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวจันด้วยจ้า มันบ่มีอันอิหยังบ่เป็นตะเบิงดอก มันเป็นตะม่วนเลย จักสิอัดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรให้พี่น้องฟังพี่น้องเบิ่ง เป็นตะม่วนนี่ เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ นี่ พอแค่นี้ก่อน โอเคค่ะ ทุกคน ก็แซ่บอยู่ด้วยนี่ แต่ว่าบ่แซ่บ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ